แฟนเก่าบุกปีนหน้าต่างขึ้นไปแล้วเอาปืนเนี่ยไปยิงเข้าที่หัวของสาววัย สิบเจ็ด คือน้องแจงเนี่ยนะครับตอนนี้อาการคือโคม่านะครับสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุนะครับเดี๋ยวไปดูหน่อยความคืบหน้าเรื่องนี้
ค่ะ
นี่นะฮะคือน้องแจงวัย สิบเจ็ด ปีถูกนายณัฐภูมิเป็นแฟนเก่าวัย ยี่สิบเก้า ครับยิงได้รับบาดเจ็บแล้วมันยังขโมยมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านขี่หลบหนี เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับตอนนี้โลกโซเชียลเนี่ยกำลังช่วยกันเขาเรียกว่าลากมือยิง
ค่ะ
เนื่องจากถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมีอาวุธปืนนะครับบางคนก็มาโพสต์มาคอมเมนต์เลยบอกเออเห็นแต่ข่าวไม่คิดว่าจะมาเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านของตัวเองและสงสารน้องเนี่ยอายุยังน้อยๆเนี่ยฮะ บุคคลอันตรายใครเห็นโปรดระมัดระวังด้วยนะครับหรือใครเห็นแจ้งเบาะแสได้ที่เจ้าหน้าที่เลยครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมครับก่อเหตุสะเทือนขวัญจริงๆทีมข่าวเนี่ยไปยังจุดเกิดเหตุคือบ้านของน้องแจงที่อำเภอโคกเจริญลพบุรีคุณผู้ชมไปดูหน่อยนี่ บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านลักษณะยกสูงหนึ่งชั้นนะครับมุงด้วยหลังคาสังกะสี เป็นจุดที่แจงหรือกนกวันเนี่ยถูกยิงห้องนอนของเธอเอง คุณผู้ชมฮะแล้วเราก็จะเห็นคุณปู่อยู่บนบ้านใช่ไหมครับเราก็พูดคุยกับคุณปู่จริงๆแล้ว ที่นอนระหว่างปู่ย่าแล้วก็แจงเนี่ย แค่มีตู้เสื้อผ้ากั้นคุณคุณนึกภาพบ้านต่างจังหวัดอะ
อา
ไม่ได้กั้นเป็นห้องคือเขาใช้พวกตู้เสื้อผ้าเนี่ย
ขวางกั้น
ขวางกั้นเอาไว้
อา
นะฮะ ปู่บอกอย่างนี้ เอ๊ได้ยินเสียง โทรศัพท์มันดังปลุกตอนเช้าทำไมแจงไม่ปิดทันทีมันผิดปกติปกติเวลาโทรศัพท์ดังใช่ไหม
ค่ะ
เป็นตั้งนาฬิกาปลุกอ่ะก็ต้องไปปิดแต่ปรากฏไม่ปิดเลยลุกขึ้นมาดู ปรากฏแจงโดนยิงเข้าขมับขวานอนจมกองเลือดตอนนั้นปู่บอกคิดว่าตายแล้ว
อืม
เขย่าเขย่าเอ้ยรู้สึกตัวคือมียังมีชีพจรอยู่อะฮะรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ แต่ทีนี้คนร้ายที่เขาบอกว่าปีนหน้าต่างขึ้นมาแล้วเอาปืนยิงอ่ะคุณปู่ได้ยินไหม ปู่บอกทั้งปู่และย่าเนี่ยนะครับไม่ได้ยินเสียงปืนเลย คืนนั้นฝนตกด้วยหลับสนิทด้วยมาเจอหลานทีคือช่วงเช้าแล้วแต่มั่นใจนะครับว่าน่าจะมาจากปมหึงหวงนะครับ เนี่ยฮะแฟนเก่าของหลานก็เคยคบหากันมาระยะหนึ่งประมาณปีแล้วก็เลิกกันไปผู้ชายไปคบกับคนอื่น ซึ่งปู่กับย่าเข้าใจว่าทั้งคู่เลิกไปแล้วนะ แต่ทีนี้ อดีตแฟนเก่าของหลานเนี่ยเคยมาข่มขู่ไงฮะเหมือนกับ ประมาณว่าถ้ามีคนอื่นเดี๋ยวจะกลับมายิงตายยกครัวแบบเนี้ยก็คาดว่าน่าจะเป็นเหตุเรื่องปมหึงหวงปู่บอกจะไม่ยอมนะทำกับหลานแบบนี้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ เราพยายามติดต่อสอบถามไปยังพันตำรวจเอกพิภพนาคพุทธาผู้กำกับการสภ.โคกเจริญ อัปเดตอาการของน้องแจงบอกอาการค่อนข้างแย่ ผู้กำกับบอกนะฮะตอนนี้ยังคงต้องอยู่การดูแลของหมออย่างใกล้ชิด และข้อมูลเพิ่มเติมว่าแจงเนี่ยคบหากับณัฐภูมิมือยิงมาประมาณสักปีสองปีละก่อนจะเลิกรากันไป สองสาม เดือนตำรวจก็คาดว่าน่าจะมาจากเหตุหึงหวงเนี่ยนะครับ ตรวจสอบประวัติมือยิงก็คือณัฐภูมิเคยเป็นพลทหารตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อจะขอศาลอนุมัติออกหมายจับให้ได้ภายในวันนี้นะครับ
อืมเนี่ยค่ะขณะเดียวกัน เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคือ ในมุมของย่าของคนเจ็บกันบ้าง
ครับ อืมคือ
คุณย่าของคนเจ็บ
อืม
เขาบอกแบบนี้
ฮะ
หลานเขาเนี่ยค่ะถูกยิงเจ็บสาหัสแล้วมีร่องรอยรูกระสุนปืนบริเวณขนับขวา
ครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านหมี่ลพบุรีซึ่งมีแพทย์และก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยกว่า คุณย่าบอกแบบนี้ค่ะหลานของย่า เป็นเด็กนิสัยดีมาก
อืม
อยากวิงวอนขอสื่อมวลชนและวิงวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยติดตามหาเบาะแสจับกุมมือยิงมาเอาผิดให้ได้ลองฟังเสียงคุณย่าค่ะ
ดีค่ะ
ครับ
ช่วยเหลือญาติตลอด
อืม
จนว่ามาเกิดเรื่องเนี่ย
ครับ
อยาก ขอให้นักข่าวช่วยเหลือติดตามมา จุ๊บแจงให้เลยนะคะ
แล้วทีนี้จะอยู่กันยังไงนายยา
อืมจิก็ขานเอาแต่เดินนั่นนั่งเขาก็ถัดเอาอย่างนี้แล้ว
แล้วทางโรงพยาบาลเขาแจ้งไอ้นี่มายังว่าจุ๊บแจงอาการตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็คือขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอะเขาว่า
อืม
ดี
อืม
อืมเนี่ยค่ะ
น่าสงสารนะ
ใช่ เช่นเดียวกันกับชาวบ้านนะคะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าน้องคนเจ็บเนี่ยเป็นเด็กที่นิสัยดีมากเป็นเด็กที่ไม่เคยเที่ยวเตร็ดเตร่ ดูแลปู่ดูแลย่าดีมาโดยตลอดทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านก็รู้สึกว่าคนก่อเหตุเนี่ยค่ะกระทำการอย่างอุกอาจอยากให้มารับโทษตามกฎหมายโดยเร็วค่ะ
ครับ